สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับครูสไปซ์เช่นเคยนะครับ กับ Body Weight Circuit นะครับ มาครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเจอท่าอะไรบ้างไปดูกันครับ เราเริ่มต้นในส่วนของการ warm up กันก่อนนะครับ ใน part แรกนี่ครับ ยืนเท้ากว้างนี่ครับ relax กางแขนเล็กน้อยครับ วาดมือลงไปแตะที่ข้อเท้านะครับ แล้วก็สไลด์มือไปด้านหน้า ก้าวเท้าบิดลำตัวนะครับ ทำเป็น step นะครับ ซ้ายและขวา จากนั้นดึงกลับมานะครับ พยายามให้ขาสองข้างนะครับ อยู่ในท่าตึงไว้ให้มากที่สุดนะครับ Warm up ตั้งแต่ lower นะครับ ไปถึง upper body แกนกลางลำตัวนะครับ ทั้งหมดเลย เพื่อเตรียมความพร้อมในการ work out นะครับ นี้เราจะทำเป็น part แรกเสมอนะครับ ในการ warm up ทำประมาณ ห้าถึงสิบ รอบนะครับ หนึ่ง เพื่อเพิ่ม heart rate ครับ สอง เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อ เพิ่มความพร้อมในการออกกำลังกายนะครับ พยายามทำอย่างต่อเนื่องนะครับ ทำตามผมเลยนะครับ ค่อยๆทำทีละ step นะครับ วางมือที่พื้นก้าวไปด้านหน้า บิดลำตัวนะครับ อย่าลืมนะครับ relax ลมหายใจนะครับ พยายามอย่ากลั้นลมหายใจไว้ตอนที่เรา warm up ค่อยๆทำเป็น step ไปนะครับ บิดลำตัว เริ่มกันในท่าแรกนะครับ ท่า squat นะครับ วันนี้ผมจะให้เอามือประสานมาด้านหน้านะครับ เพื่อการเกร็งค้างของไหล่ด้านหน้านะครับ จากนั้นทิ้งก้นลงไปในท่า basic squat ครับ เหมือนเดิมนะครับ ทิ้งก้นลงไปให้ลึกนะครับ ต่ำกว่าเข่า ดูด้านหน้านะครับ เข่าเลยปลายเท้าได้เล็กน้อยนะครับ เพื่อรักษาสมดุลไว้นะครับ balance ไม่ให้เราล้มนะครับ ห้าถึงสิบ ครั้งนะครับ ท่าที่สองเป็นท่า burpee นะครับ set up นะครับ ยืนเท้ากว้างกว่าช่วงสะโพกนะครับ ย่อตัวลงไปมืออยู่ในวางขานะครับ set up ถีบเท้าไปด้านหลังให้ลำตัวขนานพื้นนะครับ พร้อมขึ้นยืนมา ดูด้านหน้านะครับ ย่อตัวลง ถีบเท้าขึ้น หายใจตามจังหวะที่เราออกแรงนะครับ ถีบเท้าหายใจออก ขึ้นยืน relax ดูด้านข้างนะครับ ถีบไปให้ลำตัวขนานพื้นนะครับ วางมือล็อกลำตัวเกร็งหน้าท้องให้ดีนะครับ ท่านี้เราต้องใช้พลังงานมากขึ้นนะครับ เกร็ง แล้วยืนขึ้น ห้าถึงสิบ ครั้งนะครับ ในหนึ่งเซต ในท่า burpee นะครับ ท่าที่สามนะครับ ท่า plank knee touch set up ท่า full plank นะครับ ค่อยๆดึงเข่าเข้ามาแล้วเอามือตรงข้ามเข่าที่ดึงนะครับ ไปแตะกัน ทำซ้ายขวาสลับกันนะครับ ห้าถึงสิบ ครั้งนะครับ ล็อกลำตัวและ balance ไว้ ออกแรงในการเกร็งหน้าท้องนะครับ ดึงเข้ามาพร้อมหายใจออกนะครับ ปล่อยกลับวางที่เดิม relax ลมหายใจ พยายามรักษา balance ไว้นะครับ ตอนที่เราทำท่าที่สี่นะครับ elbow plank to side plank set up ในท่า plank นะครับ ตามที่ผมทำเลยนะครับ ค่อยๆบิดลำตัวมาในท่า side plank นะครับ ยกมือขึ้น เกร็งลำตัวไว้นะครับ รักษาสถานะในการ plank ไว้ ในท่านี้ทำ ห้าถึงสิบ ครั้งนะครับ relax ลมหายใจตามการออกแรงเลยครับ ล็อกลำตัวและบิดลำตัวนะครับ กลับมาตรงกลางและบิด ในเลเวลสองท่าที่หนึ่งนะครับ ท่า squat twist นะครับ ย่อตัวลงนะครับ ทิ้งก้นลงต่ำกว่าหัวเข่านะครับ ขึ้นมาพร้อมกับบิดลำตัว เอาศอกเข้าไปหาหัวเข่านะครับ ทำ ห้าถึงสิบ ครั้งเหมือนกันนะครับ ซ้ายขวานับหนึ่ง ออกแรงเหมือนเดิมนะครับ หายใจออกนะครับ ให้เรารู้สึก relax นะครับ ทำต่อเนื่องเลยนะครับ ในเลเวลสองท่าที่สองนะครับ ท่า burpee push up นะครับ เหมือนเดิมครับ set up จาก burpee ในท่าแรกนะครับ แต่ตอนที่เราถีบเท้าไปแล้ว ให้เราค่อยๆลดตัวลงไป เอาอกไปหาที่พื้นนะครับ ในท่า push up เกร็งหลังแขนให้มากขึ้นนะครับ ไหล่หน้าในการดันตัวขึ้น เหมือนเดิมครับ ในหนึ่งเซตทำ ห้าถึงสิบ ครั้งนะครับ เท่าที่เราไหวนะครับ ดูด้านหน้านะครับ วางมือถีบเท้า ดันอกลงไปด้านล่างนะครับ ค่อยๆออกแรง เกร็งหลังแขนนะครับ ดันขึ้นมา ออกแรงหายใจออกเหมือนเดิมนะครับ ทำจำนวนครั้งเท่าที่เราไหวนะครับ ในเซตนั้น ท่านี้จะเริ่มยากขึ้นนะครับ เป็นเลเวลที่สองนะครับ อีกหนึ่งครั้งครับ push เยี่ยมครับ ในเลเวลสองท่าที่สามนะครับ ท่า mountain climb นะครับ ท่านี้จะกระตุ้นการเผาผลาญมากขึ้นนะครับ ดึงเข่าเข้ามานะครับ อยู่ในวงแขนล็อกลำตัวให้ขนานกับพื้นไว้ ทำ ห้าถึงสิบ ครั้งครับ ในท่านี้ พยายาม relax ลมหายใจในตอนที่เรา workout อยู่นะครับ เลเวลสองท่าที่สี่นะครับ ท่าสุดท้ายเราเพิ่มการ full plank เข้าไป ลดศอกลงไปในท่า elbow plank นะครับ แล้วก็ side plank เหมือนเดิมนะครับ เพิ่ม action เข้าไปนะครับ เพื่อให้เกิดการใช้พลังงานมากขึ้นนะครับ ใช้หลังแขนมากขึ้น เกร็งแกนกลางลำตัวมากขึ้นนะครับ ในท่านี้ ลองทำกันดูนะครับ ห้าถึงสิบ ครั้ง การหายใจเหมือนเดิมนะครับ พยายามหายใจตอนที่เราใช้แรงมากขึ้น นี่ลมหายใจไว้ ลองทำตามกันดูนะครับ ถ้าไม่ยากนะครับ ยังไงฝากติดตามเพจ Gym Monkey ด้วยนะครับ เรามีเทรนเนอร์เข้ามาดูแลสมาชิกอยู่ตลอดเวลานะครับ มาแนะนำท่าออกกำลังกาย ให้สมาชิกทำตามนะครับ เพื่อร่างกายที่แข็งแรงในช่วงที่โควิดระบาดแบบนี้นะครับ ออกกำลังกายอยู่ที่บ้านได้ ขอบคุณมากครับ